สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะใน Aksorn Learn กับครูบิวในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเลยอย่าลืมนำหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง ของอักษรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ครั้งที่แล้วครูบิวสอนเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ครั้งนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องเดิมนะคะ ซึ่งการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็สามารถทำได้สองวิธีด้วยกันก็คือการนับตารางแล้วก็การใช้สูตรค่ะ ซึ่งสูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของฐานแล้วก็คูณความสูงนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะ อันนี้เป็นการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกขค โดยนับตารางเท่ากับกี่ตารางหน่วยนะคะ โดยนับตารางเราก็จะทำการนับตารางเลย ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งตารางหน่วย หนึ่งตารางหน่วย ส่วนของตรงนี้รวมกัน ก็จะได้เท่ากับอีกหนึ่งตารางหน่วย ในส่วนของตรงนี้ รวมกับ ส่วนของตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาเท่ากันใช่ไหม แล้วก็รวมกับส่วนของตรงนี้ เพราะว่าเท่ากับส่วนของตรงนี้ ก็จะได้อีกหนึ่งตารางหน่วย แล้ว สองช่องนี้ รวมกันก็จะได้อีกหนึ่งตารางหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกขค โดยการนับตารางเท่ากับสี่ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ สี่ตารางหน่วย มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี โดยการใช้สูตรได้เท่ากับกี่ตารางเมตร การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมสูตรคืออะไรนะคะ สูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของฐานแล้วก็คูณความสูง เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวของฐาน ของฐาน คูณกับความสูง ซึ่งความยาวของฐานของเรานะคะได้เท่ากับตรงนี้เลย แปด เมตร ความสูงก็คือจากจุดยอดใช่ไหมคะ ลากลงมาตั้งฉากกับฐาน เพราะฉะนั้นความสูงก็จะได้เท่ากับ สิบห้า เมตร เศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณสิบห้า สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด สี่คูณกับ สิบห้า ก็ได้เท่ากับ หกสิบ ตารางเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ สามสิบหก ในหนังสือเรียนนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามเขาบอกว่า รูปสามเหลี่ยม ซี เอ็น เอ็กซ์ มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย จากรูปก็คือสามารถหาพื้นที่ได้โดยการนับตารางใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขานับตารางได้เท่ากับ สิบสองจุดห้า ตาราง เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยม ซี เอ็น เอ็กซ์ มีพื้นที่เท่ากับ สิบสองจุดห้า ตารางหน่วย ถ้าเราไม่ชัวร์เดี๋ยวเรามาลองนับไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ อ่าตรงนี้หนึ่งช่อง หนึ่งตารางหน่วย สองตารางหน่วย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สองส่วนนี้รวมกันได้ สิบเอ็ด สองส่วนนี้รวมกันได้ สิบสอง แล้วก็อีกครึ่งตารางหน่วย เพราะฉะนั้นก็จะรวมกันเป็น สิบสองจุดห้า ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่สี่ หน้าที่ สามสิบหก ต่อนะคะ ตัวอย่างที่สี่เขาบอกว่า รูปสามเหลี่ยม เอช ดี วาย มีพื้นที่กี่ตารางเมตร เขาบอกว่าจากรูปหาพื้นที่ได้โดยการคำนวณ ซึ่งเราหาได้โดยการใช้สูตร สูตรพื้นที่ของสามเหลี่ยมก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวของฐาน แล้วก็คูณความสูง ซึ่งความยาวของฐาน เขาให้ฐานเป็นตรงนี้นะคะ คือ ดี วาย เท่ากับ สามจุดห้า เมตร ความสูงก็คือจากจุดยอด จุดยอดก็คือจุด H ใช่ไหมคะ ลากลงมาตั้งฉากกับฐานตรงนี้ ก็จะได้ความสูงเท่ากับ สี่ เมตร เราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอช ดี วาย มีพื้นที่เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง ตามสูตรเลย คูณความยาวของฐานก็คือ สามจุดห้า แล้วก็คูณความสูงก็คือ สี่ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด ตารางเมตรค่ะ เราก็จะได้แล้วว่ารูปสามเหลี่ยม เอช ดี วาย มีพื้นที่เท่ากับ เจ็ด ตารางเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลองช่วยครูบิวหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กันต่อดีกว่าค่ะ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่เท่ากับเท่าใด อ่ะ พื้นที่ก็คือหาได้จากสูตรของ พื้นที่ สามเหลี่ยม เอ บี ซี จากสูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวของฐาน คูณกับความสูง ซึ่งความยาวของฐานของเรา ถ้าครูบิวให้ฐานเป็น บี ซี ความยาวของฐานก็คือ หก เมตร ความสูงก็คือลากจากจุดยอด จุดยอดเขาจะอยู่ตรงข้ามกับฐานใช่ไหมคะ ก็คือจุด A ลากจาก จุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน เราก็จะได้ความสูงเท่ากับ แปด เมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้แล้ว พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง ความยาวของฐานก็คือคูณกับ หก แล้วก็คูณกับความสูงก็คือ แปด สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก สาม คูณกับ แปด ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตาราง เมตรนั่นเองค่ะ เราก็จะได้แล้วว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปมาช่วยครูบิวพิจารณารูปแล้วหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้ในหน้าที่ สามสิบหก นะคะ จะเป็นการหาพื้นที่โดยการนับตารางค่ะ มาช่วยครูบิวนับตารางนะคะ เราเอาช่องสี่เหลี่ยมเต็มๆก่อน หนึ่ง ตารางหน่วย สอง ตารางหน่วย ส่วนของตรงนี้ รวมกับส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะได้เป็น สาม ตารางหน่วย ส่วนของตรงนี้ รวมกับ ตรงตรงนี้เลย ก็จะได้เป็น สี่ ตารางหน่วย ตรงนี้รวมกับตรงนี้ หมดหรือยังเอ่ย ยังไม่หมด รวมกับตรงนี้ก็จะได้เป็นห้าตารางหน่วยนะคะ ตรงนี้รวมกันได้เป็นหนึ่งช่องพอดี ก็จะเป็นหกตารางหน่วย และจุดตรงนี้ รวมกันกับตรงนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดตารางหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า พื้นที่ของ พื้นที่ของสามเหลี่ยม ดี เค เอ็ม เท่ากับ เจ็ดตารางหน่วยนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองเขาให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี เค วี นะคะ ซึ่งเขาให้ความยาวของฐานแล้วก็ความสูงมาแล้ว เพราะฉะนั้นสามารถใช้สูตรได้เลย เราก็จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี เค วี เท่ากับสูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความยาวของฐาน คูณกับความสูง ซึ่งความยาวของฐานเราได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ สิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นความยาวของ บี วี นะคะ และความสูงก็คือลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานก็จะได้เท่ากับ เก้า เซนติเมตรนั่นเอง เราก็จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี เค วี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สิบ คูณกับ เก้า สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ ห้า คูณ เก้า ได้เท่ากับ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม บี เค วี เท่ากับ สี่สิบห้า ตารางเซนติเมตรนะคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย ถ้าเราจำสูตรได้ หรือว่าถ้าเขาให้นับตารางเราก็นับให้รอบคอบนะคะ อ่า เดี๋ยวมาช่วยครูบิวทำกิจกรรมฝึกทักษะต่อดีกว่า ในหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ เขาบอกว่าหาพื้นที่ส่วนที่ระบาย หาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้ ส่วนที่ระบายสีนะคะ ส่วนของตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยม เอ บี ซี เรามาช่วยครูบิวนับดีกว่าว่ามีกี่ตารางหน่วยนะคะ เต็มเต็มช่องเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีแป๊บ ส่วนของตรงนี้ ส่วนเล็กๆอยู่ตรงไหนเอ่ย รวมกับข้างๆได้เลยค่ะครู เก้า ส่วนของตรงนี้ รวมกับตรงนี้นะคะ ก็ได้เป็น สิบ ตรงนี้รวมกับตรงนี้ก็เป็น สิบเอ็ด และส่วนของตรงนี้รวมกันก็จะได้เป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าสามเหลี่ยม A B C มีพื้นที่ เท่ากับ สิบสอง ตารางหน่วยนั่นเองค่ะค่ะไปดูข้อต่อไปข้อที่สองนะคะ ให้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสตห นี้ก็ทำได้ง่ายเลยโดยการนับตารางนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนของข้างล่างตรงนี้รวมกับส่วนของด้านบนได้เป็น เก้า เช่นกันอีกฝั่งหนึ่งได้เป็น สิบ ตรงนี้รวมกับส่วนเล็กๆตรงนี้ก็เป็น สิบเอ็ด นะคะ เช่นกันอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เป็น สิบสอง ฝั่งตรงนี้รวมกับส่วนเล็กๆด้านล่างก็เป็น สิบสาม เช่นกันอีกฝั่งหนึ่ง รวมกับส่วนของตรงนี้ได้เป็น สิบสี่ และส่วนของตรงนี้นะคะ รวมกับตรงนี้ก็ได้เป็น สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม สตห เท่ากับ สิบห้า ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาให้หาพื้นที่ของสามเหลี่ยมตถอ ซึ่งตรงนี้จะไม่มีตารางมาให้ก็สามารถหาได้โดยการใช้สูตรนั่นเองค่ะ ซึ่งพื้นที่ของ พื้นที่ของ สามเหลี่ยม ตถอ เท่ากับ สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวของฐาน ฐาน คูณกับความสูง ซึ่งความยาวของฐานของสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ก็จะเท่ากับสี่เซนติเมตรก็คืออยู่ที่ตถ เพราะว่าจุดยอดตรงนี้นะคะอยู่ที่จุดอ แล้วลากไปตั้งฉากกับฐานเราก็จะได้ความสูงเท่ากับสี่เซนติเมตรเช่นกัน ก็จะได้ออกมาแล้วเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คุณวิวขอลบตรงนี้ก่อน ใหญ่ไปหน่อย เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของฐานก็คือคูณกับสี่คูณความสูงก็คือสี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมตถอ เท่ากับแปดตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่เขาให้หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอส จี ที พื้นที่ ของสามเหลี่ยม เอส จี ที เหมือนเดิมเลยสูตรก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของฐาน ฐาน คูณกับความสูง ซึ่งความยาวของฐานของเราต้องมองให้ออกนะคะว่าความยาวของฐานคือส่วนไหน ถ้าสมมติว่าเรากำหนดให้ความยาวของฐานเท่ากับ เอส จี ความยาวของฐานก็จะเป็นสามเซนติเมตร แล้วความสูงก็จะเท่ากับ เอส ที ก็คือเจ็ด เซน เจ็ด เมตรค่ะ ครูขอโทษนะคะ เมื่อกี้ครูบอกหน่วยผิดนะคะ หรือว่าถ้าเราให้ฐานเป็น เอส ที ฐานของเราเป็น เอส ที ฐานก็จะเป็นเจ็ดเมตร แล้วก็ความสูงนะคะ ก็คือลากจากจุดยอดไปตั้งฉากกับฐานก็จะได้เป็นสามเมตรค่ะ ถ้าข้อนี้ครูบิวให้ ความยาวของฐานคือ เอส จี นะคะ ก็คือเท่ากับสามเมตร เพราะฉะนั้นความสูงก็จะเท่ากับ เจ็ดเมตร เราก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับสามคูณกับเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ สิบจุดห้า ตารางเมตรค่ะ ทำถูกกันไหมเอ่ย ห้ามีบางคนอาจจะคิดเลขผิดไปบ้างไม่เป็นไรนะคะ ฝึกทำเยอะๆจะได้คิดง่ายทำคล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำข้อสอบกันสักข้อดีกว่า เขาบอกว่าจากรูปรูปสามเหลี่ยมกขค มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย ง่ายๆเลยก็คือเราจะทำการนับ นับช่องที่เต็มๆก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้รวมกันเป็น สิบเอ็ด รวมกันเป็น สิบสอง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะตอบได้ว่ารูปสามเหลี่ยมกขค มีพื้นที่เท่ากับ สิบสองจุดห้า ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ มาช่วยครูบิวตอบคำถามก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คำถามข้อแรกบอกว่า ความสูงของรูปสามเหลี่ยมคือส่วนใดของรูปสามเหลี่ยม ความสูงของรูปสามเหลี่ยมคือส่วนใดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถ้าครูบิววาดสามเหลี่ยมหนึ่งรูป ความสูงของรูปสามเหลี่ยมก็คือ เราจะลากจาก จุดยอดใช่ไหมคะ ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน เราก็จะได้เป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยมออกมา เพราะฉะนั้นความสูงของรูปสามเหลี่ยมก็คือ ความยาวของส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานนั่นเองค่ะ ข้อต่อไป สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคือสูตรใด บอกกันมาหลายรอบมากเลย สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความยาวของฐานแล้วก็คูณกับความสูงนั่นเองค่ะ โอเคเด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทำด้วยนะคะ สามารถกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกทักษะแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .หก เล่ม สอง ของอักษรนั่นเองค่ะ กลับไปทำฝึกทบทวนเยอะๆนะคะ จะได้คิดง่ายทำคล่องค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education